วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่eCar Expo นะครับ แล้วก็ ผมเพิ่งจะเห็นนะว่ามันมี Rivian อยู่ที่นี่นะครับ Rivian เขาไม่ขาย Official ที่ยุโรปนะครับ เขาจะขายที่อเมริกา แต่ว่ามันมีคนหนึ่งแฟนคลับนะครับ Big fan นะ ไม่ใช่แฟนของผมแต่ว่าแฟนของ Rivian ที่อยู่เอสโตเนีย แล้วเขาเอา Rivian มาที่นี่ แล้วก็import ใครที่อยากจะซื้อเขาจะขายให้เขาได้นะครับ มันมี QR code แต่ว่ามันจะเป็นสำหรับ คนยุโรปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องรีบเข้าไปดูก่อนคนอื่นมา เพราะว่าตอนนี้เรามาตอนเช้าหน่อยมันเป็น Public Day นะครับ ภายในนี่เนี่ยมันเลิศมากเลยนะครับ ผมก็ลองนั่งดูนะมันต้องปีนเข้าไปหน่อยมันเป็น pickup truck นะครับ แต่ว่าถ้าเราขึ้นเป็นอย่างนี้นะ ที่ กว้างมากนะครับ แล้วก็ในนี้นะครับ มันดีอย่างหนึ่งคือจอมันไม่ได้เป็น glossy screen มันเป็นmatte screen ก็แปลว่าถ้ามันมีแดดโดนนะครับ มันจะไม่สะท้อนเยอะนะครับ ในเขาเขียนว่าอย่า จับ <laughs> อันนี้นะครับรถคันนี้นะครับมันเป็นรถส่วนตัวนะมันไม่ใช่เป็นบริษัทนะครับ เป็นรถส่วนตัวของคนหนึ่งนี่ที่ช่วย import แล้วก็จะขายที่นอร์เวย์นะครับ มันไม่ใช่แบบว่าบริษัทใหญ่ มันเป็นแค่แบบแฟนคลับนะครับ โอเค นี่มี ที่ไว้ของ กดนี้นะครับ เปิด มีที่ไว้ของเยอะแล้วนะครับ ที่นี่นะครับ มี USB-C 2 อันนะครับ ที่นี่ก็มีที่ไว้ของ นะครับ เยอะอีกแล้วก็ อันนี้มันเป็นลำโพงนะครับ มันเป็นเดี๋ยวต้องย้ายนี่ก่อนนะครับ เฮ้ยขอโทษนะครับ มีลำโพงนะครับ บลูทูธลำโพงที่เราเอาออกอย่างนี้ได้ แล้วก็เปิดเพลงนะครับ ตอนเราออกไปข้างนอก <laughs> แล้วมันก็ชาร์จตอนอยู่ในรถนะครับ เนี่ย ดุ้ง แล้วก็ ในนี้นะครับ ผมสังเกตนะว่าตอนเราจับอะไรอย่างนี้นะ หมุนปุ่มหรือว่าอะไรนะ มันรู้สึกแบบรู้สึกพรีเมียมมันรู้สึกดีนะครับ มันไม่ใช่เป็นของกองแก๊งนะครับ รถแพงมากนะ <laughs> ใช่แพงมาก <laughs> ถ้าจะ import ที่เมืองไทยนี่ควรจะ10 ล้านกว่าแล้วมั้งนะครับ แล้วก็โอเค ผมแต่ว่ามันมีอย่างที่ผมว่ามันขาดนะมันมีที่ถือที่นี่แต่ว่ามันมีที่ถือตอนเราจะเข้าออกรถนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นนี่ที่นี่นะครับจะให้ดูนะ กระจกมันเป็นสองชั้นนะข้างหน้าอุ๊บ ข้างหน้ากระจกเป็นสองชั้น ข้างหลังเป็นธรรมดานะครับ แล้วก็ทุกอย่างนะตอนผมจับนะแบบ เกี่ยวกับหนังอะไรภายในมันรู้สึกพรีเมียมมันรู้สึกดีมากเลยเหมือนกับว่า เป็นรถ BM หรือว่า Benz นะครับ ขนาดนั้นเลยนะ ข้างหลังนี่ก็มีที่นั่ง 3 ที่นะครับ มันไม่ได้จะ กว้างมาก เดี๋ยวเราต้องเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะให้ดูนะว่าผม 173เซนติเมตรก็ยังนั่งได้สบาย เหลือที่อีก สัก 3 นิ้วนะครับ ที่กลางนี่มันจะสูงกว่านิดหน่อย ถ้าเรานั่งที่นี่มันจะเป็น สัก 2 นิ้วนะครับ แต่ว่าเราก็ปะปอบอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ที่นี่มีจอกลางๆนั่นนะมี USB-C 2 อัน มี USB-C อีกอันหนึ่งที่นี่ แล้วก็มีที่ไว้แท็บเล็ต แล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวออกไปข้างนอก แล้วก็คราวนี้นะครับมีลำโพง มีลำโพง Meridian มีที่ไว้ของที่นี่ เนี่ยที่นี่ก็มีที่ไว้ของนะครับ อันนี้เป็น cover ที่เราจะไว้ข้างบนนี่นะมันเป็น 4 แผ่น แล้วก็เราก็เอาของอย่างอื่นไว้นี่ได้ แล้วก็อันนี้ก็ยืนบนนี้นะครับ ถ้าเราจะขึ้นไปข้างบนเอาของไว้บนหลังคา หรือว่าเราเอาอันนั้นอะroof rack อันนั้นอะมาไว้ที่นี่ก็ได้นั่นนะมันมีที่ติดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ ปิดประตูได้ กว้างดี ข้างล่างนี่ก็ มีล้อสำรองนะครับ แล้วก็ ในนี้ก็มี ที่เป่าลมมันนะผมไม่รู้ชื่ออะไรนะ compressor นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เป็นปลั๊กไฟ อันนี้เป็นปลั๊กไฟ แบบธรรมดา แล้วเป็นของอเมริกา เพราะว่ารถอันนี้นะครับ มันเป็น US spec แปลว่า ใครที่จะใช้ที่ยุโรปนะครับ ไม่ปิดนะโอเค ใครที่ใช้ที่ยุโรป เขาจะต้องใช้อะแดปเตอร์เดี๋ยวจะให้ดูใน front มันใช้ Type 1 ที่เขาใช้ที่อเมริกา แล้วก็ใช้ อันนี้ มันต้องใช้อะแดปเตอร์อย่างนี้นะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ แต่มันก็ work นะ แล้วมันเป็นข้างนี้มันเป็น Type 1 อันนี้ที่เป็น CCS Type 1 แล้วก็อีกข้างหนึ่งเป็น CCS Type 2 แล้วก็เขาบอกว่า limit ของอันนี้เป็น 300 กิโลวัตต์ ก็ชาร์จได้สบาย เขายังใช้ที่ประเทศเขาอ่ะเขาใช้ที่เอสโตเนียไม่เป็นปัญหาเลยนะครับ ใช้กับ CCS 2 to CCS 1 นะครับ <laughs> ก็ แปลกๆนะ คือ Rivian เขาไม่ขาย Official แต่ว่าคนนี้เขา import แล้วก็ เนี่ยมันจะมี QR code ถ้าคุณอยากจะรู้ ว่าทำยังไง อันนี้ใช่มันเป็นภาษานอร์เวย์นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับราคา แต่ว่านี่มันจะเป็นสำหรับคนนอร์เวย์นะครับ ก็ เข้าไปดูได้ มันมี list อันนี้แล้วนะว่า มีอะไรบ้าง แล้วก็ราคาเท่าไหร่ มันตัวหนังสือเล็กหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะเขียนข้างล่างสุดเนี่ย 1.7 ล้านบาทเอ้ย1.1 ล้านครูเนี่ยมั้งมันจะเป็นสัก 5-6 ล้านบาท แต่ว่าอันนี้มันก่อนภาษี ถ้าจะจ่ายค่าภาษีของน้องเมืองไทยมันก็จะเป็น <laughs> ไม่รู้นะ10 ล้านหรือว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นสำหรับคนรวยนะ แต่ว่าอันนี้ครั้งแรกนะครับที่ผมเห็น มันมีที่ลากรถพ่วงนะครับ ติดข้างล่างข้างล่างเนี่ยนะครับ แบบ รถนี่ ผมว่ามันดูดีนะครับ รู้สึกดีนะ มันไม่ได้ก๊องแก๊งผมเคยลอง ขับ test ดูMaxus Pickup Truck อันนั้นมันเป็นแบบ เขาไม่ค่อยจะทำให้มันดี มันก็ไม่ค่อยแพงนะเป็น rear wheel drive นี่เป็น all wheel drive นะครับ ผมรู้สึกว่าอันนี้มันใช่ มันรู้สึกดี รู้สึกพรีเมียมนะครับ ถ้าคุณซื้อนะ ไม่รู้คุณจะมีโอกาสซื้อแล้วก็ใช้ที่เมืองไทยไหมแต่ว่าหรือว่าประเทศอื่นนะครับ คุณควรจะ ประทับใจนะ ผมก็ไม่ได้จะโกหกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าผมโกหกเรื่องนี้ ใครๆก็จะรู้ว่าผมพูดไม่จริง แต่ว่าผมรู้สึกเลยว่า มันพรีเมียมมันรู้สึกดีแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ แต่มันแปลกหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นบริษัท importer ที่นี่ official มันเป็น fan club ของ Rivian <laughs> ใช่ มันมี ที่ไหนนะเขามี card you can see that the card the card, is it that one or yeah, this one, right? Or
Which one?
the yeah.
Mine? <laughs> That's fine.
<laughs> Yeah, can I see it?
Yeah.
I want to see it in the video.
Yeah, of course.
You see Iu Strayman,
Hello.
Alo, sorry, Alo Strayman.
Hello, Australia.
Yeah, email address, yeah. Okay, thank you.
So you did one in the Chinese language as well?
<laughs> Is it Thailand?
Huh?
Thai, Thai.
Huh?
Yeah, it's Thai.
Ah, in Thai.
Yeah, I just have to end the video first. โอเค นั้น ก็แค่นี้นะครับ <laughs> ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ